โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้ โดยสังเวียนสนามหญ้า เราก็ยังอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ คู่แรกปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับ พบกับบาร์เซโลนาคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports สาม คู่ที่สองครับแอตเลติโกมาดริดพบกับดอร์ทมุนด์คู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสองเหมือนกัน ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football สี่ และเราไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่ที่สามเบอร์มิงแฮมพบกับคาร์ดิฟซิตี้คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาตินะครับ เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับ ทางแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะไม่มีสัญญาณถ่ายทอดสดนะ คู่ที่สี่บริสตอลซิตี้พบกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอีกเหมือนกัน ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงชื่อช่องไว้ให้นะครับสำหรับการรับชมนะ คู่ที่ห้าครับฮัลล์ซิตี้พบกับมิดเดิลสโบรห์คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติครับ และคู่ที่หกครับอิปสวิชทาวน์พบกับวัตฟอร์ดครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกัน ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติ คู่นี้น่าจะมันเพราะว่าอิปสวิชเนี่ยมีโอกาสเลื่อนชั้นด้วยนะครับคู่ที่เจ็ดครับสวอนซีซิตี้พบกับสโต๊กซิตี้คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติ และปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยคู่นี้เลยครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนครับ พบกับลอตเทอร์แฮม คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ ถ่ายทอดสดทางช่องทางธรรมชาติครับสำหรับคลิปทีเด็ดนะครับ กดสับตะไคร้ไว้เลยนะ จะลงให้ประมาณ ห้าโมงนะครับทุกคนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ